สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกันใหม่นะครับกับมุมใหม่นะครับ มุมนี้เป็นมุมด้านหลังสวนนะครับ ติดกับบ่อนะครับ ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะครับ มีต้นปือด้วย <laughs> นะครับ ที่แรกว่าจะฟันทิ้ง แต่เอ๊ะ เอาไว้ก่อนดีกว่านะฮะ เพราะว่าเขาก็ไม่ได้เป็นกอใหญ่อะไรมากนะครับ เดี๋ยวค่อยกำจัดก็ได้ แต่มองมองดูแล้วตรงนี้เขาก็เริ่มออกดอกแล้ว ก็อีกหนึ่งใจก็กลัวว่าเขาจะขยายพันธุ์นะครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เขาติดฝักแล้ว มีฝักแล้ว บรรยากาศยามเย็นกับที่นี่สวนผู้พันจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ มานั่งหลบฝนปล่อยๆนะฮะ คิดอะไรเพลินๆนะครับ วันนี้ได้งานเยอะ วันนี้ตัดหญ้านะฮะ ตัดหญ้ารอบสวนเลย รอบบ่อ แล้วก็แต่งกิ่งต้นไม้ไปด้วยนะครับ แล้วก็ไปดูเรื่องระบบน้ำเข้าสวนนะครับ มีปัญหานิดหน่อยก็คือน้ำคลองชลประทานเยอะมากนะครับ แต่กว่าจะมาถึงที่สวนเราก็มีทั้งมนุษย์ <laughs> ที่เอาไม้ไปกั้น แล้วก็อีกทั้งพวกเศษไม้นะฮะที่เขาหล่นเองนะครับ มาฝางทางน้ำเรานะครับ แล้วก็หญ้าขึ้นเถาวัลย์ขึ้นเยอะก็ไปแหวกกันนะครับ ก็มานั่งเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับว่าเวลาการที่เราจะทำสวนขึ้นมานะครับ เราก็ต้องเจอทั้งมุมที่มันดีนะครับ มีความสุขนะฮะ เขียวๆ เห็นต้นไม้โตก็มีความสุข แล้วก็อีกมุมหนึ่งก็เรื่องของทุกข์นะฮะ เจอทั้งปัญหาต่างๆ แต่เราก็อย่าไปทุกข์อะไรมันมากนะครับ พอมันผ่านไปได้แล้วก็ยิ้ม ยิ้มได้นะครับ เดี๋ยวผมมีโครงการกับแม่นะครับว่าอยากจะซื้อหินเขื่อนนะครับ มาสักหนึ่งคันรถสิบล้อ เอามาทำเป็นกำแพงนะฮะ กำแพงกั้นดินสวยๆนะครับ หรือถ้าออกมาสวยกว่าที่คิดก็จะขยับนะฮะ ทำเป็นสองชั้นไปเลย กำแพงสองชั้น หรือไม่ก็ทำเป็นกำแพงยาวๆไปเลยนะครับ บรรยากาศ ยามเย็น นะฮะ ก็ จะหกโมงเย็นแล้วนะครับ ฝนก็ตกปล่อยๆนะฮะ นิดๆหน่อยๆ ก็อยากให้ฝนมันตกนะฮะ หนักๆต้นไม้เราจะได้โตไวๆนะครับ โอเคนั้นต้น ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆเอาไว้เดี๋ยวมีอะไร ที่สวนผู้พันต้นจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันนะครับ สวัสดีครับ